ครับรายชื่อผู้เล่นของทั้งสองทีมก็ส่งมาที่เรียบร้อยแล้วน้องข้าวโอ๊ตอยู่ในชุดเสื้อสีชมพู
ตั้งแต่แมตช์แรก
ครับแล้วก็ท่อทองแดงอยู่ในชุดเสื้อสีฟ้าและชื่อผู้เล่นของน้องข้าวโอ๊ตก็มี หมายเลข 1ยุทธนาช่วงสุวรรณ 2ฮีรันเป็นรงค์หมายเลข 4ทิติพงศ์ อะไรนะ ลายมือนี่สวยสวยกันล้นเลยครับ ลายมือ
ลายมือสวยจนอ่านไม่ออกเลยนะ
ครับเขาเขียนสวยจริงๆทีมข้าวโอ๊ตเนี่ย แต่ผมอ่านไม่ได้เอง
อ่านต่อไปเลย
ทิติพงศ์นะครับหมายเลข 8พงษ์พัฒน์ช่วงสุวรรณหมายเลข 9สหรัฐมุ่งเพียงกลาง 10สหรัฐทัพทิม 11โอภาสบุษบรรณ 19สุพัฒน์กุลดีแล้วก็ อะไรพงพลอะไรเนี่ย พงพลดวงทองแล้วก็มังกรดวงสามีผู้จัดการทีมดำรงช่วงสุวรรณ แล้วก็ชื่อผู้ควบคุมทีมก็ชำนาญชาญเชี่ยว
ครับอีกทีมครับอีกทีมหนึ่ง
น้องก็ อีกทีมหนึ่งก็ท่อทองแดงหมายเลข 4กิตตินันท์เที่ยงสูงเนินหมายเลข 0เกียรติศักดิ์อินจันทร์ 13กิตตะวันพนมวาด 6ณัฐวัฒน์เกตเปรม 7ประวิทย์เอี่ยมโอด 8พงศธรนครพันธ์ 9พงศกรขอนดอก 10วีรพัฒน์ลิยาพันธ์ 11พิทักษ์เอี่ยมโอดผู้จัดการทีมกนกพรลิยาพันธ์ แล้วก็ ผู้ควบคุมทีมเกรียงศักดิ์พนมวาด ผู้ตัดสินในสนามวันนี้ ปานทองจันทุกฝั่งนี้ครับฝั่งโน้นก็วิชาหลวงโยธานะครับ
แข่งขันครึ่งละ15 นาที
เกมคิกออฟเริ่มต่อเลยครับสีฟ้า สีฟ้าในท่อทองแดงครับจะวาง ฝาก บทจำให้กับทีม น้องข้าวโอ๊ตไปแล้ววันนี้น้องข้าวโอ๊ตจะล้างตาโดยเฉพาะเลยครับ
น้องเขาบอกแค้นนี้ต้องชำระ เมื่อคืนแพ้
ครับเมื่อคืนนอนคิดทั้งคืนเลยครับ ไปแล้วว่าจะชนะ ท่อทองแดงได้ยังไง มาแล้วครับสีชมพูได้บุกบ้างแล้วครับตรงนี้หมายเลข 4มาได้ไหม โอ้โห สนุกกันแน่ครับวันนี้ คู่แรกก็เป็นคู่ชิงรุ่นยุวชนแล้วครับ ชนะ เจ้าถิ่นมาทั้งสองทีมนะครับ เจ้าถิ่นก็มาพลาดลูกโทษครับ ก็สูสีพลาดลูกโทษ สีฟ้าได้ไหมดูทรงผมก็รู้ว่าช่วงปิดเทอมเป็นยังไง เก๋าไม่เก๋าเปิดมาติดครับตรงนี้ วีรพัฒน์ลิยาพันธ์ครับ วีรพัฒน์ลิยาพันธ์ โอ้โห เดี๋ยวก็รู้ เริ่มเกมใหม่ได้ไหมลูกนี้ จิรพัฒน์เข้าบอลออกไปครับลูกนี้ จิรพัฒน์วิทยาพันธ์ โดนสกัดไปได้ครับทางฝั่งทีมท่อทองแดง จิรพัฒน์วิทยาพันธ์ เริ่ม มงโค้งมาให้กับจิรพัฒน์ยกหนีไปได้ครับตรงนี้จิรพัฒน์ ของบอลไปมา ไปได้ไหมลูกนี้ไม่ได้ครับ เกมใหม่ครับผู้รักษาประตูยุทธนาช่วงสุวรรณ เปิดมาไม่ผ่านกองหลังครับ แถวสองโดนแต่หนีมาได้ครับทันไหมลูกนี้ ไม่ทันครับบอลออกไปครับ ที่นั้นช่วงนรงค์ครับ0-0ครับครึ่งเวลาแรกคู่ชิงชนะเลิศ ฟุตซอล ประเพณีสงกรานต์วัดราชพฤกษ์ศรัทธาราม ตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรวันนี้ก็เป็นวันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2558 วันชิงชนะเลิศครับ หลายคู่หลายรุ่นเลยครับ ได้ไหม ตรงนี้ สามชามาแล้ว โอ้ลูกนี้ยังได้ครองบอลอยู่ไหมทางฝั่งโน้นครับหมายเลข 19 ครับสาพัฒน์กุลดี สาพัฒน์กุลดี หญิงติดบล็อกครับเที่ยวได้ครับ ทางฝั่งท่อทองแดงจิรพัฒน์บุกเข้าไปไม่ผ่านทีนันช่วงสุวรรณครับจากยาวกลับมา ตรงนี้ใส่กันแหลกเลยครับเครื่องเสียง สนุกสนานคึกคัก เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งทีม ท่อทองแดง ท่อทองแดง เปิดเข้ามาให้จิรพัฒน์วิยาพันธ์ซัดแหม่ลูกนี้ประตูบล็อกได้ทันครับเกือบไปครับยุทธนาช่วงสุวรรณ ยุทธนาขว้างเปิดมาทันไหม หมายเลข 4 ทิติพงศ์ ลูกนี้ยังได้บอลอยู่ครับ ติดบล็อกทิติพงศ์ล็อกหลบไม่ได้ครับตรงนี้โดนสกัดออกไปได้ทาง จิตตะวันพนมวาด ได้ฟรีคิกครับสาพัฒน์กุลดีครับ คิกอินเข้าไปครับ สาพัฒน์กุลดีไม่ใช่ฟรีคิกนะครับ บอลออกไปอีก ไปได้ไหมลูกนี้โอ้โห กิติพงศ์โอ้โหซัดไม่ตรงกรอบเกือบไปแล้วครับลูกนี้ ธนวัฒน์ทับทิมครับ หมายเลข10จิรพัฒน์วิยาพันธ์มาเกี่ยวบอลไม่อยู่ครับลูกนี้ เล่นยากไปนิดนึง เปิดได้ไหมลูกนี้ธนวัฒน์ทับทิม เปิดไปไม่ผ่านจิรวัฒน์วิทยาพันธ์สกัดออกมาได้ครับ0-0ครับคู่ชิงชนะเลิศรุ่นเยาวชน เปิดมาให้จิรวัฒน์วิทยาพันธ์โดนดักมาได้ครับ จ่ายทะลุออกมาลูกนี้ได้ไหมไม่ตรงกรอบแหมลูกนี้ประตูตัดสินใจเข้ามาเป็นพื้นที่ได้เร็วมากครับลูกนี้ กิตตินันท์เยี่ยมสูงเนินครับ
อ้วนง่ายๆอ้วน
เอาไปแล้วครับลูกนี้ หมายเลข6ท่อทองแดง
อ้วนคืนเดี๋ยวเดียว
หมายเลข6
โอ้
บล็อก
ย
โอ้โห
เดี๋ยวรองเท้าระวัง เร็วเร็ว ทีเดียว
ลงมาแล้วสร้างความปั่นป่วนให้ฝั่งตรงข้ามนะครับ ณัฐวัฒน์เกตเปรมหมายเลข6
บีบเขา พอ
เบสิกดีมาก
กรรมการครับกรรมการเวลาเปลี่ยนตัวไม่ตรงเส้นนะ
เริ่มเกมใหม่ครับ
ทีเดียว
อ้าวจิรพัฒน์วิทยาพันธ์โดนทำฟาวล์ครับได้ฟรีคิกครับ
อ้วน เกมหน้าประตู
ทางฝั่งท่อทองแดง
อ้วนถ้ายิงได้ยิงเลย
ณัฐวัฒน์เกตเปรมครับ จะเปิดลูกนี้ขึ้นไปณัฐวัฒน์ลูกนี้ขึ้นเปิดเขี่ยบอลลงมาได้ครับทางฝั่ง
ทีเดียวระวังระวัง
น้องข้าวโอ๊ตจ่ายลูกออกมาให้กับหมายเลข 4เปิดไปได้ไหมลูกนี้
เฮ้ยลงมาคนเลย
ทิติพงศ์ ติดณัฐวัฒน์เกตเปรมเข้ามาบล็อกไว้
ได้ไปเตะให้เพื่อน
ได้บอลอยู่ออกขวาไปได้ไหมโดนดักไม่ได้อีกแล้วนะลูกนี้ ธนวัฒน์ทับทิมโดนแย่งมาได้ครับ มาที่ หมายเลข 4ครับทิติพงศ์ ไม่ได้ครับไม่ตรงกรอบครับลูกนี้
ออก ยิง
โอ้โหเกือบไปครับลูกนี้
เยี่ยม
ลุ้น
ครับเล่นง่ายๆ
กัน สนุกเลยครับ
เยี่ยมอ้วน
ณัฐวัฒน์เกตเปรมเปิดไปติดผู้เล่นของน้องข้าวโอ๊ตครับ
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว ช้าๆเตะไม่ต้องรีบ ดูเพื่อนดูเพื่อน
เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งนี้
ไป
สิงห์
เราได้พัดบอล
ได้ไหมลูกนี้
วน เกม
ลูกเตะมุมของทางฝั่งทีม
บีบเลย บีบเขา
โอ้โหเปิดมาไม่มีใครครับตรงนี้
เข้าเลยเข้าบีบเขาดิ ทีละคนหลัง
แต่บอลอยู่ที่ทางฝั่งน้องข้าวโอ๊ตครับเปิดมาเจอจิตรพัฒน์นิยาพันธ์สกัด
นั่นแหละเกม
ออกด้านข้างไป
วัน
0-0ครับคู่ชิงชนะเลิศ ฟุตซอลประเพณีสงกรานต์วัดราชพฤกษ์ศรัทธาราม จัดเป็นประจำทุกปีครับ เป็นคิกอินเข้ามาครับทางฝั่งโน้น เปิดมาไกลออกไปครับลูกนี้ เลข เปิดไปครับณัฐวัฒน์ เห็นไหม ฟังไม่อยู่ครับจิรพัฒน์นิยาพันธ์ ถูกไปต่อไปฝั่งโน้นได้ครับ สหรัฐพุ่งทีมกลางสหรัฐยังได้บอลอยู่ครับเอาตรงนี้ทันไหม ไม่ทันครับตรงนี้จิตตะวันพนมวาด
เก้าไปไหนเก้านั่นแหละเก้า
บอล จิตตะวันดึงได้ครับจิตตะวันพนมวาดมีคนซ้อนอยู่ครับหมายเลข 9 ออกเปิดติดหน้าครับโดนโต้กลับเร็วมาทางฝั่งนี้ครับ
นิดเดียว
เปิดแป๊กไปนิดนึงครับยังได้บอลอยู่ครับเปิดมาได้ไหมโอ้ยิงด้วยซ้ายครับ ตามน้ำไม่เข้ากรอบเลยครับทิศทางไม่ได้ครับตรงนี้
เร็วหน้าตัว
หมายเลข 4กิตติพงศ์
เอาทีละคน
สบถพวงหรืออะไรเนี่ย
ทีละคนวิ่งไปดิ
ไปได้ไหมตรงนี้ธีรพลครับมาบอลออกเส้นหลังไว้ครับไม่ทันครับตรงนี้สุพัฒน์คนดีครับ เกมใหม่ผู้รักษาประตูกิตตินันท์เกี้ยงสูงเนิน ฝั่งบอลเปิดมาดักบอลไม่ได้ครับ ยัง0-0อยู่ครับทำอะไรกันไม่ได้ครับผู้ชิงชนะเลิศ จิรพัฒน์ลงไปแทนณัฐวัฒน์เกตเปรมครับ ไปได้ไหมลูกนี้
เร็วตามมา
โดนบุกมาอีกแล้ว ธนวัฒน์ทับทิมโดนแย่งมา
ระวังหลังเข้ม
ยังได้บอลอยู่ครับน้องข้าวโอ๊ต ได้ที่หมายเลข19ครับสุพัฒน์กุลดี หาบอลไปได้ไหมลูกนี้โอ้เปิด บอลออกไปครับตรงนี้
เดี๋ยวดูตัวเขาเดี๋ยวอย่าลุ้น
0-0เลยครับ ผู้ชิงชนะเลิศ ประเภทเยาวชนครับ
ระวังนะระวัง
โด่งมาไม่ผ่านหมายเลข7ครับประวิตรเอี่ยมโอด จิรพัฒน์พิยาพันธ์จิรพัฒน์ได้บอลไหมโดดแย่งไปทางสารัต โอ้โหยิงว่าชนเสามาก็ได้ทีเข้าโมเกือบไปครับ มีโอกาสเหมือนกัน โอ้ อีกฝั่งนึงตบมือบอกเกือบเข้าอีกฝั่งบอกดีใจที่รับได้ครับ เอาละครับตอนนี้สนุกคึกคัก ทั้งสองทีมนะครับตอบได้ไหมลูกนี้ไปแล้วครับประวิตรเอี่ยมโอด ไม่ได้ครับบอลออกไปก่อน บอล ลูก ต้องนิ่งครับ ลูกลายเส้นหรือว่าลูกต้องนิ่ง เหลืออีกกรณีหนึ่งเกิน4 วินาที ไปได้ไหมลูกนี้ จากไปได้โอ้ยโดนแย่งไปอีกแล้วครับหมายเลข10ธนวัฒน์ทับทิม เอาโดนสกัดออกไปไม่รู้กัน เดี๋ยวโค้ชบอกไม่ให้เสียกันครับ อ้าวลูก ยิงทันทีครับประตูปัดได้ครับโอ้โหสุดยอดอ้าวเกือบไปครับ <laughs> โตทำเสียครับกิตตินันท์เที่ยงเกษม เซฟได้จังหวะที่2ยิงอีกทีก็ไม่ตรงกรอบครับตรงนี้ เสมอกันอยู่ครับ 0-0 ครึ่งเวลาแรก กิตตินันท์เที่ยงสูงเนินครับ บอลเปิดออกไปครับตรงนี้ เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งน้องข้าวโอ๊ต เปิดทะลุออกมาได้ไหมลูกนี้ ทิติพงศ์มาติดบล็อก ผู้ตัดสินให้ทางฝั่งทีมน้องข้าวโอ๊ตได้เล่นลูกฟาวล์ลูกนี้ขึ้นไปครับ มีหมายเลข19กับ สุพัฒน์กุลดี เห็นอยู่ครับ สุพัฒน์ สับหลอกลูกเซตพีซแม่ไม่ตรงกรอบลูกนี้หมายเลข4ทิติพงศ์ ยังอ่านนามสกุลทิติพงศ์ไม่ออกครับผม
ให้ดูคนดิเต๋ให้ดูคนไม่ต้องตื่นเต้น
0-0ครับช่วง ท้ายเกมครึ่งเวลาแรกคู่ชิงชนะเลิศประเภทยุวชนครับ
บีบเขาขอบีบไว้ถ้าอย่างนี้
ไปได้ไหมลูกนี้โอ้โหเปิดทะลุมาไม่ผ่านจิรพัฒน์พิยาพันธ์ยิงซ้ำก็ข้ามคานครับ โอ้โห ทางฝั่งทีมท่อทองแดงขอเวลานอกครับ หนึ่งครึ่งขอได้หนึ่งครั้งครั้งละไม่เกิน1 นาที แม่สู้กันสนุกครับ
นักเรียนน้ำตาลกลับกองบางส่วนนะครับรับไปส่งในชื่อประจำวันครับ
ดูต่อไปก็เป็นประเภท เพศขอ ชิง ที่3ก็มาเล่นกันต่อจากช่วงขอเวลานอกเสร็จจบกันไปแล้ว ใกล้จะถึง หมดครึ่งเวลาแรกก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ0-0สีฟ้าท่อทองแดง เปิดเกมมาครับสีชมพู น้องข้าวโอ๊ต ณัฐวัฒน์เกตเปรมแม่โชว์ทักษะโอ้โหลูกนี้ เกี่ยวกระถอกปั๊มออกไปครับลูกนี้ ธนวัฒน์ทับทิมครับจะเปิดลูกที่ริมเส้นเข้าไปครับลูกนี้ ธนวัฒน์ยกไปลูกนี้ณัฐวัฒน์มงตรงมาให้พวกเขา <laughs> พวกเราอยู่ไหนไม่รู้ครับ หมายเลข 4เกี่ยวบอลลงได้ไหมทิติพงศ์ ยิงไกลโอ้โหเกือบไปดูอย่างนี้เหมือนกับ ใกล้เคียงเลยครับ กิตตินันเที่ยงสูงเนินครับ กิตตินันกว้างบอลเปิดมาให้กับจิรพัฒน์ศรียาพันธ์ แล้ว ผู้ควบคุมเวลาอัปโปธิวันกดกริ่ง บอกว่าหมดการแข่งขันครึ่งเวลาแรกคู่ชิงชนะเลิศในรุ่นเยาวชนผลปรากฏว่าเสมอกันอยู่ครับ0-0สีฟ้าท่อทองแดงสีชมพูทีมน้องข้าวโอ๊ตเดี๋ยวพักสักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
ครับก็คืนนี้ก็อย่าลืมนะฮะ ทางวัดราชพฤกษ์สัทธารามก็จัด รำวงย้อนยุคหนูนาพาโชค แล้วก็ มัจฉา
โค้ช
ไว้ให้พี่น้องได้ทำบุญร่วมกัน นะครับ ก็ถือว่า ไปทำบุญกันละกันส่วนจะได้รางวัลเล็กรางวัลใหญ่ก็อย่าไปซีเรียสเครียดตรงนั้น เอาใจเป็นหลักไปก่อนก็คือร่วมทำบุญนะครับร่วมทำบุญ
นั่นน้อง
อีกสักครู่นึงนะอีกสักครู่หนึ่งก็คงจะได้เปิด
นามสกุลนี่อ่านว่าอะไรนะ
เรื่องของหนูนาพาโชคกับมัจฉาขณะนี้กำลังเตรียมการกันอยู่นะเตรียมรางวี่รางวัลตั้งกันเดี๋ยวก็ดูฮะ
เนี่ย
เดี๋ยวก็จะ
อ่านว่าอะไรเนี่ยผมอ่านไม่ออก
แฉลบไปดูนะฮะก่อนกลับบ้านกลับช่องนะครับทำบุญกับวัดไว้สักเล็กน้อยตามกำลังศรัทธา
อ่านว่าอะไรเนี่ยเบอร์สี่นามสกุลอะไรเนี่ยอ่านไม่ออก
ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะที่
เปิดถามนักบอลนะถามนักบอลนะอ่านว่าอะไร
ผู้ที่เอารถยนต์มาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีที่จอดไว้ด้านนอก
อ่านว่าอะไร เบอร์สี่
รถของกรรมการเองก็จอดด้านนอกเหมือนกันเราอนุญาตให้รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์รถเครื่อง และรถจักรยานเข้ามาจอดในวัดเท่านั้นนะฮะ แต่ถ้าหากว่ามี ภารกิจจริงๆก็บอกทาง พี่ๆอปพรเขาว่าจะต้องไปส่งของจะต้องเอานั่นเอานี่ไปก็คงจะได้รับความสะดวกสบายพอสมควรนะครับคืนนี้คืนสุดท้ายแล้วนะฮะไหนๆก็มาแล้ว เอาสตุ้งสตังมากันพอสมควรก็ ไปทำบุญกับวัดด้วยใน 2-3 อย่างด้วยกันถ้าหากว่า พิสมัยเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายโดยเล่นรำวงย้อนยุคมีความสนุก เชิบเชิบเชิบอยู่บนเวทีคู่กับนางรำก็ไปรำวงย้อนยุค ถ้าหากว่าเต้นรำไม่เป็นก็ไปเลยมัจฉาพาโชครุ่น ตักไข่ แล้วก็อาจจะได้รางวัลดีกลับบ้านไป รางวัลใหญ่ๆมากมายนะวันนี้ท่าน ทาง พระเดชพระคุณท่านก็จัดไว้ให้แล้วก็ มีพี่น้อง ประชาชนที่ ศรัทธาก็มอบ ของขวัญนะฮะของ ที่จะมาจากมัจฉาเนี่ยเยอะแยะเลยพัดลมเลยเยอะแยะนะครับตู้เย็นก็มีนะครับทราบว่ามีตู้เย็นด้วยนะครับตู้เย็น มือถือหรือยังไงนี่แหละนะลูกเล็กลูกใหญ่ก็ว่ากันไปแต่ถ้าจะนั่งสบายๆชิวๆไม่ต้องทำอะไรมากมายก็ต้องหนูนาพาโชค อ๋อไม่มีหนูนาแล้วแหม เมื่อกี้ถามอปพรท่านพี่อปพรบอกมีหนูนาด้วยพอผลปรากฏว่าเอารางวัลของหนูนาไปไว้ ที่มัจฉาหมดแล้ว นะครับเนื่องจากว่าหนูที่เอามานะครับเฉา นะครับมาเล่น2 คืนแล้วเฉาหิวนะครับป่วยไปหมดเลยหนูเอามานี่ป่วยเราก็เลย ไม่มีแล้วนะครับยืนยันแล้วนะเจ๊พรยืนยันนะว่าหนูนาไม่มีก็เดินเดินแฉลบไปดูข้างหลังนู่นครับเขามีอะไรกันบ้าง หรือหากว่าอยากจะไหนๆก็มากลับบ้าน เมื่อเกิดเมืองนอนนะฮะจะทำบุญกับวัดก็ไปเลยฮะ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะครับสังฆทาน ติดพระปู่พระป่า ให้กับทางวัดไปก็ถือว่าทำบุญฮะ